คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่านอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
สวัสดีครับเด็กๆแท็บแท็บครับ
พี่ฟอนค่ะ พวกเราสองคนมาชวนเด็กๆสนุกในรายการ
คิ
คิด
ดสนุก
แทบๆค่ะวันนี้เด็กๆจะได้สนุกกับอะไรบ้างคะ
เด็กๆจะได้มาสนุกกับเกม ดูใกล้ดูไกล
เราจะมาดูภาพหนึ่งภาพในระยะที่แตกต่างด้วยกันค่ะและต้องทายให้ได้ว่าภาพปริศนาคือภาพอะไร แท็บๆค่ะแท็บๆจะใจดีให้เด็กๆลองเล่นสักหนึ่งรอบก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยครับไปดูกันเลยครับ และภาพปริศนาก็คือ แว่นนั่นเอง
ไหนเด็กๆคนไหนใส่แว่นตาบ้างคะ <laughs> เด็กๆค่ะนี่ก็คือการดูภาพหนึ่งภาพในระยะที่แตกต่างกันดูใกล้แล้วก็ไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้นแบบนี้เองค่ะ และแน่นอนนะคะเด็กๆทุกๆคนพี่ป้อนกับแท็บแท็บไม่ได้มาชวนเด็กๆทางบ้านเล่นอย่างเดียวพวกเรามีสมาชิกคิดสนุกมาเล่นเกมดูใกล้ดูไกลไปพร้อมๆกับเด็กๆทางบ้านด้วยค่ะสวัสดีค่ะสมาชิกคิดสนุก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเดมค่ะเป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลขหนึ่งร้อยค่ะ รายงานตัวจากจังหวัดปทุมธานีค่ะ
สวัสดีค่ะพราวค่ะ สมาชิกคิดสนุกหมายเลขหนึ่งร้อยห้าสิบสองค่ะ มาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุณค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลขหนึ่งหกสามสามมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ
สวัสดีครับโค้กครับ สมาชิกหมายเลขเก้าสองเจ็ดครับ จังหวัดนนทบุรีครับ
สวัสดีค่ะโฟกสวัสดีค่ะโมเด็ม
สวัสดีครับพราว สวัสดีครับปุณ
พวกเราทั้งสี่คนพร้อมที่จะเล่นเกมดูใกล้ดูไกลแล้วหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
แล้วแท็บแท็บพร้อมจะให้เด็กๆดูภาพปริศนาหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นจะรออะไรไปดูภาพปริศนาภาพที่หนึ่งได้กันเลย
ไปกันเลย สีเทาแบบนี้เป็นได้หลายอย่างเลยใช่ไหมครับพี่ฟ่อน
ใช่ค่ะแท็บแท็บเด็กๆสมาชิกคิดสนุกคิดว่าเป็นอะไรกันบ้างคะ
เออหนูคิดว่ามันคือปูนครับ
ช้างค่ะ
ก้อนเมฆสีเทาค่ะ
ก๊อกน้ำค่ะ
จะเป็นปูนหรือว่าเป็นช้าง
ก้อนเมฆสีเทาหรือว่าก๊อกน้ำ
จะใช่แบบที่สมาชิกคิดสนุกคิดหรือเปล่านะใช่ไหมคะแท็บแท็บ
ไปดูภาพต่อไปกันดีกว่าครับ
ไปดูด้วยกันเลยค่ะ โอ้เด็กๆค่ะเริ่มเห็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นแล้วค่ะเห็นรูปทรงที่มีความโค้งมีความกลมๆนิดๆเด็กๆคิดถึงอะไรกันบ้างคะ
คิดว่ามันคือสนามเด็กเล่นครับ
สัตว์เลี้ยงที่ใส่ปลอกคออยู่ค่ะ
นาฬิกาค่ะ
แว่นตาค่ะ
จะเป็นสนามเด็กเล่นหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่ใส่ปลอกคอ
นาฬิกาหรือว่าแว่นตา
จะใช่หรือเปล่านะ เอ๊ะใช่ไหมคะแท็บแท็บ
อืมบอกไม่ได้นะครับเนี่ย
เราต้องไปดูภาพต่อไปแล้วทายกันต่อค่ะไปดูภาพที่สามด้วยกันเลย
กลมๆเห็นแสงสะท้อนแบบนี้จะเป็นเลนหรือเปล่านะ
โอ้
อ่ะ ไม่นะ
<laughs> เด็กๆคะแท็บแท็บของเราใบ้คำอะไรออกมาอะไรนะที่ต้องใช้เลนเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรบ้างคะ
คิดว่ามันคือนาฬิกาครับ
แว่นตาค่ะ
แว่นขยายค่ะ
ยังคิดว่าเป็นแว่นตาค่ะ
โอ้โหจะเป็นนาฬิกาแว่นตา
หรือว่าแว่นขยาย
แบบที่สมาชิกคิดสนุกของพวกเราคิดหรือเปล่าใช่ไหมนะใช่ไหมคะแท็บแท็บ
อืมไว้ไปดูภาพต่อไปกันดีกว่าครับ
โอ้โหแท็บแท็บเกือบเฉลยแล้วนะเด็กๆสู้ๆค่ะ เด็กๆคะพอดูภาพที่สี่แล้วเนี่ยรายละเอียดชัดมากๆเลยมีกลมๆที่แท็บๆบอกว่าเป็นเลนส์อะไรบางอย่างแล้วก็มี เด็กๆจะตอบว่าภาพปริศนาภาพนี้คืออะไรดีคะ
กล้องถ่ายรูปค่ะ
จานค่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องในวันนี้ก็คือ
กล้องถ่ายรูปครับผม
ปรบมือดังๆให้กับเด็กๆทุกๆคนเลยค่ะเด็กๆค่ะเวลาที่เราเล่นเกมด้วยกันนะไม่ว่าจะตอบถูกหรือตอบผิดเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับ เราได้คิดเราได้สนุกไปด้วยกันใช่ไหมคะแท็บ
ใช่เลยครับพี่ฟ่อน
เด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะเยี่ยมมากๆเลย วันนี้ต้องขอบคุณภาพน่ารักน่ารักจากแท็บแท็บมากๆเลยนะคะที่ทำให้เด็กๆทุกๆคนได้เล่นเกมสนุกๆด้วยกันขอบคุณแท็บแท็บค่ะ
ด้วยความยินดีเลยครับพี่ฟ่อน เดี๋ยวได้เวลาแท็บแท็บต้องไปเตรียมเกมมาให้เด็กๆเล่นกันแล้วนะครับ
อืมเป็นช่วงท้ายรายการใช่ไหมคะ เอ๊ะวันนี้เป็นเกมอะไรคะ
เป็นเกมบริหารครับแต่บริหารอะไรยังไม่บอก
งั้นระหว่างที่แท็บแท็บไปเตรียมเนี่ยเดี๋ยวพวกเรามาวาดรูปกันต่อแท็บแท็บขอเกมสนุกๆนะคะ
ได้เลยครับ
เด็กๆค่ะเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะพี่ฟ่อนจะชวนเด็กๆทุกๆคนวาดรูป กล้องถ่ายรูปแบบง่ายๆค่ะเตรียมอุปกรณ์ในการวาดรูประบายสีดินสอกระดาษและสีให้พร้อมแล้วก็ตามพี่ฟ่อนมาเลย นี่ค่ะพี่ฟ่อนอยู่บนโต๊ะของการวาดรูปแล้วอุปกรณ์พี่ฟ่อน พร้อมแล้วเด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาและวาดรูปกล้องถ่ายรูปไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะเป็นตัวกล้องของเรา สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านยาว กับด้านกว้างไม่เท่ากัน ด้านยาวคู่นี้ขนานกันด้านกว้างคู่นี้ขนานกันค่ะ วาดโครงของกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้มาเติมรายละเอียดให้กล้องของเรากันค่ะเด็กๆเราจะวาดวงกลมๆกะให้อยู่กึ่งกลางเลยนะคะ แล้วก็ซ้อนวงกลมไป สามสี่ วงค่ะ เพื่อความ คล้ายจริงค่ะ แล้วก็เติมความมันวาวของกระจกเลนส์ข้างในนิดหนึ่ง เติมกริปให้กล้องของเราค่ะเวลาถือถ่ายรูปจะได้จับถนัดขึ้นแบบนี้ แล้วก็เติมลวดลายให้กล้องของเราหน่อยพี่ฟ่อนจะทำเป็นลายแถบ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะขอสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันเล็กๆหนึ่งอันที่มุมแบบนี้ค่ะเป็นช่องของแฟลชไว้ถ่ายภาพตอนกลางคืนหรือตอนแสงน้อยค่ะ อย่าลืมเติมรายละเอียดปุ่มกดให้กล้องของเราด้วยนะคะเด็กๆ ปุ่มกดจะมีสักสองชั้นก็ได้หรือจะมีชั้นเดียวก็ได้พี่ฟอนจะ เติมดีเทลเป็นแบบนี้นะคะและอีกฝั่งหนึ่งเด็กๆอาจจะเติมปุ่มเล็กปุ่มน้อยสำหรับปรับฟังก์ชันต่างๆก็ได้เพื่อความ สมจริงค่ะ ทีนี้เรามาตัดเส้นให้ชัดเจนด้วยปากกาเมจิกด้วยกันเลยค่ะ วาดรูปตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วระบายสีตามจินตนาการได้เลยค่ะใครอยากได้กล้องสีอะไรลุยเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆกล้องถ่ายรูปของพี่ฟอนเจ๊ะเจ๊ะ ขอดูผลงานของสมาชิกคิดสนุกหน่อยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เป็นกล้องถ่ายรูปที่สวยเหมือนจริงและน่ารักทุกอันเลยค่ะเด็กๆทางบ้านที่ดูอยู่ลองวาดตามด้วยนะคะวาดง่ายมากๆเลยพี่ฟอนและสมาชิกคิดสนุกทั้งสี่คนรับรอง วันนี้ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกมากๆนะคะที่มาวาดรูปแล้วก็เล่นเกมกับพี่ฟอนในวันนี้ค่ะวันหลังมาสนุกด้วยกันใหม่นะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เด็กๆทางบ้านค่ะพวกเราก็วาดรูปกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปนะคะพี่ฟอนจะชวนเด็กๆทุกๆคนให้ไปพบกับสมาชิกคิดสนุกคนสำคัญของพี่ฟอนค่ะ เราไปดูด้วยกันนะคะว่าวันนี้ใครกันนะที่มาเป็นสมาชิกประจำวัน
สวัสดีค่ะพี่ฝ้ายหนูชื่อเด็กหญิงสุภัทธิดาเติมบุธิปีชา ชื่อเล่นชื่อซามี่ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลขหนึ่งหกห้าเจ็ดค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเกี่ยวกับร่างกายของฉันค่ะ ร่างกายของหนูเป็นอวัยวะที่หนูชอบที่สุดก็คือปอดของเราค่ะ ปอดของเรามีหน้าตาที่คล้ายเหมือนกับฟองน้ำนิ่มๆค่ะ แล้วปอดของเรามีหน้าที่เอาออกซิเจนเข้าไปในร่างกายเรา เราต้องดูแลปอดของเราให้ดี ด้วยการกินอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ต้องหมั่นออกกำลังกาย แล้วอวัยวะที่เพื่อนๆชอบนะคะคืออะไร ฝากบอกหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกแซมมี่หมายเลขหนึ่งหกห้าเจ็ดมากๆเลยค่ะที่มาพูดเรื่องร่างกายของฉัน และถ้าเด็กๆคนไหนนะคะอยากมาเป็นสมาชิกคิดสนุกเหมือนกับน้องแซมมี่หรืออยากมาเล่นเกมดูใกล้ดูไกลมาวาดรูปไปพร้อมๆกับพี่ฟอนเด็กๆสามารถสมัครมาเป็นสมาชิกคิดสนุกได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะพี่ฟอนรอสนุกกับเด็กๆอยู่นะ เอ๊ว่าแต่ว่าแท็บแท็บเตรียมเกมเสร็จหรือยังนะ
แท็บแท็บมาแล้วครับ เตรียมเกมบริหารมาเล่นแล้วครับผม
โอ้โหพี่ฟอนก็พร้อมแล้วค่ะเด็กๆทั้งบ้านพร้อมไหม เกมในวันนี้เหมือนเดิมไหมคะแท็บแท็บ
ใช่ครับเป็นโค้ดตัวเลขหนึ่งและสอง
ถ้าบอกเลขหนึ่งหมายความว่าเราต้อง
ปรบมือ
และถ้าหมายเลขสองล่ะคะ
กระพริบตาครับ
ปิ้ง เด็กๆทางบ้านขาฟังโค้ดให้ดีแล้วเดี๋ยวเรามาปรบมือและกระพริบตาไปพร้อมๆกันค่ะขอโค้ดเลยค่ะแท็บแท็บ
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาปรบมือและกระพริบตาไปพร้อมๆกันนะหนึ่งสองสามมา
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
โอ้โห เกือบผิดนะเนี่ยแต่ยังไหวอยู่ค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะไหวไหมคะ ลองเอาโค้ดนี้ไปปรบมือกระพริบตาฝึกบ่อยๆนะคะการสั่งให้ร่างกายของเราทำอะไรด้วยคำสั่งที่เปลี่ยนไปปกติเราจะบอกปรบมือกระพริบตาใช่ไหมเราเปลี่ยนเป็นบอกเป็นโค้ดหนึ่ง สองเนี่ยก็จะทำให้เราได้ ฝึกสมองของเรานะคะเด็กๆฝึกบ่อยๆคล่องแคล่วแน่นอนค่ะ แท็บๆค่ะแล้ววันนี้ก็ถึงช่วงที่พี่ฟอนไม่อยากให้ถึงอีกแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับพี่ฟ่อน ไว้เราจะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ทาง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข
สี่
เด็กๆอย่าลืมกลับมาสนุกกับพวกเราในรายการคิดสนุกนะคะวันนี้พี่ฟอนและ
แท็บแท็บครับ
ต้องลาเด็กๆทุกๆคนไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ